สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ช่างเพิ่งเริ่มทำงานวันแรกนะคะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งสามเล่มนะคะ วันนี้มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เล่มที่หนึ่งความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหก นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดห้า นะคะ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา หก มิลนะคะ เล่มที่สาม เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสาม สันหนา ห้า มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ มีทั้งหมด สาม เล่มนะคะ วันนี้ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะ ตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ เปลี่ยนเข็มให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ วันนี้มาปล่อยเล่มละ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีทุกเล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกนะคะ รีวิวจากมีดจริงค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ